สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสามคนจะมา
แกะกล่องสุ่
แกะกล่องจุ่มนะคะ
ม
น้องเปาโอนั่นเอง ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นเปาโอเบบี้นะคะ
Good night
ใช่กล่องเขาจะเป็นแบบนี้นี่เราก็จุ่มกันมาหนึ่งจุ่มนะคะคนละจุ่มนั่นเอง
คนละจุ่มเลย
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสามคนแม่ลูกนะคะ จะได้เป็นตัวไหนบ้างโอเคไหม
ซึ่งเราจะมาแกะพร้อมกันเลยหรือเปล่า
อันเนี้ยมันจะเป็นเดี๋ยวก่อนเราจะแกะพร้อมกันนั่นแหละแต่ อันเนี้ยนะคะจะเป็นเวอร์ชั่น
นอนหลับ Good night กลางคืนแบบนี้นะคะ
เออเป็นชุดนอนนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าแม่นะคะ แล้วก็น้องมุกพี่หมิวเนี่ยจะได้เป็นตัวไหนบ้างหรือว่าจะซ้ำไหมไม่รู้นะ
ตัวไหน หรือจะได้ secret
ใช่ เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวเราจะทิ้งพิกัดไว้ให้ เดี๋ยวก่อน
ใช่ครับผม
จะไปทิ้งพิกัดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันเล
เอ้
ย
ย
เอาแกะพร้อมกันเลยนะ
แกะพร้อมกันเลย
โอเค ขอชิเอาแกะกล่องเลยนะ
โอเค
แกะข้างล่าง
มามามาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิแม่จะดูก่อนว่ามันมีตัวไหนบ้าง
มี
นี่
สี
อ่ะ พี่หมิวบอก
มีสีฟ้า สีเขีย่ว
นี
สีครีม
สีอะไรอีก
สีม่วง สีชมพู แล้วก็สีเหลือง
นี่นะคะจะเป็นหกหกแบบด้วยกัน แล้วก็จะมีตัว secret
ใช่ชุด
อุ้ยเราจะได้ secret ไหมอ่ะ
ชุดต่างกัน
มีทั้งหมดเจ็ดตัวรวม secret นะคะ
โอเคมา เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ฉีกเหรอ
แกะ แกะอย่างนี้อ่ะอย่าฉีก
แกะ
ฉีกเหรอ ฉีกเลยเหรอ
เฮ้ยกล่องแกะแต่แกะกล่อง
ฉีกเลย เฮ้ย
เฮ้ยแต่เราจะไม่ให้ดูการ์ดนะ
แล้วกล่องไม่เสีย
เออใช่ เราจะไม่ให้ดูการ์ด
เอาการ์ดออกเลยขอเอาถุงออกเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาฉีกพร้อมกันอย่าเพิ่ง
อุ้ย ไม่แอบดูรู้อุ้ยแต่เห็นสีแล้วว่ะ
เอากล่องมาวางโชว์
อีกแล้วว่ะมุกตาการ์ดออกมาแล้ว
เห็นเห็นเนาะไม่เห็นนะไม่ยังไม่เห็นเลย
ไม่เห็นไม่เห็น เอามา อุ้ย ของใครจะน่ารักกว่ากัน
อุ้ย อุ้ย อย่าบอกว่าสี
เดาถูกเหรอ
ของใคร
ไม่ใช่
เดี๋ยวอุ้ย ของใครจะน่ารักกว่า
secret
อุ้ยจริงเหรอ
รอเล่นไม่รู้
มา เดี๋ยวหาก่อนหามุมฉีกหนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งสอง
หลับตาวะหนึ่งสองสามหลับตา
สาม ดึงออกเลยเหรอ
เออดึงออกมาเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หนึ่งสอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยน่ารัก
ได้สีที่อยากได้จริงด้วย อุ้ยมีจุกนมจุกนม
อุ้ยอะไรหล่นน่ะ จุกนมน้องมีจุกนมไปด้วย
น้องมุกมีไหม
นี่
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน
ฮะ อะ
อะไรอ่ะ
มีหมอนออกมาด้วยอ่ะ
อันนี้ของแม่มีตัวนี้ไหน
หนูมีแค่จุกเหรอ
อุ๊ยทำไมมีหมอนด้วยอ่ะ
มีหมอน
อืม
เฮ้ยทำไมเรามีจุกทำไมน้องมูมีหมอนอะน้องมันมีจุกไหม
อยากได้ อ๋อไม่มีไง
อ๋อ
มีจุกมี
ก็
เฮ้ย
หมอน
คือ
น้องไม่มีจุกมีหมอนเลยล่ะ
แล้วทำไมเรามีแค่จุกอ่ะทุกคน
อ๋อไม่ใช่มันแล้วแต่อุปกรณ์ใช่ใช่ค่ะ
มาแล้วแต่รุ่นใช่ไหมลูกอ้าวของมุกมีหมอนนะคะ โอเคของแม่ได้เป็นสี
อุ้ย
สีม่วงแบบนี้เลยน่ารักมาก
ว้า ว
เขาก็จะมีที่แขวนให้ด้วย หัวน้องจะเป็นเป็ดแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็นผ้าผูกคอให้แบบนี้เลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะทุกคน อ่า แล้วก็จะมีเป็นจุกนม
นี่
อ่ะของน้องมุกอะคะสี
ได้เป็นสีฟ้านะคะ
สีฟ้านี่ที่ตรงกับวันเกิดแม่เลยนะอุ้ยดีอ่ะสามตัวน่ารักมาก
ใช่
แล้วก็มีเป็นอันเนี้ยเป็นหมวก
เลย อ้าวเดี๋ยวเราจะอ่าของพี่มิว
น่ารักอ่ะ
มีผ้ากันคอ
นะคะ
ขอพี่หมิวเป็นสี Milk Baby นะคะ เป็นสีครีมน่ารักมากมีจุกมาให้นะคะแล้วก็
ของพี่มิวมีจุก
มีหมวกข้างบนกับผ้ากันเปื้อนน่ารักมาก
ใช่เอ้ยนี่ ลืมลืมดูว่ามันหมวกมันถอดได้
อัน ชอบอุ้ยชอบหมวกอันเนี้ยหมวกหมวกนุ่มนิ่มยังมุกอยากได้สีนี้
น่ารัก
แต่หนูอยากได้สีนี้หนูได้พอดี
เออ น่ารักมาก
น้องอยากได้สีม่วง
อ่ะแล้วมาโชว์กัน นี่ สามตัวนะคะสาม
ใส่จุกลูก
อุ้ยใส่อย่าหนูใส่จุกอะ
จุ่ม
ใส่จุกก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่จุ่มกัน
น่ารัก
น่ารัก
น้องน่ารักอ่ะ
อะ
แบบว่าน้องไม่ตัวใหญ่ด้วยนะคะ แบบตัวพอดีกำลังดี
ห้อยแล้วดูไม่เถอะท้าด้วยหนูว่า
ใช่นี่ อันนี้จะเป็นการ์ดของตัวแม่นะคะ ก็จะเป็นสีม่วง เดี๋ยวเราอาจจะแลกกับน้องมุก น้องมุกอยากได้สีม่วงไหม
น้องอยากได้สีม่วง
นี่นะคะ ก็จะเป็นของตัวที่แม่จุ่มได้นะ น่ารักเขามีชื่อไหมก็ไม่รู้อ่ะ
มีครับ
นี่มีอันนี้ของน้องมุกนะคะมีหมอนด้วย
อ่า เย้อ่ะของพี่หมิวโชว์
อุ้ยน่ารักอ่ะ อ๋อพี่หมิวเป็นนี่นะคะมิวเบบี้น่ารักมาก สีครีมครับผม
จริงเวอร์นี้ควรจะมีนะ เพราะว่าถ้าเกิดใครที่สะสมแม่ว่าตัวมันกำลังดีแล้วก็
ใช่ น่ารัก
อะไรอ่ะมันน่ารักอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะน้องแบบละมุนอ่ะมีแบบพร้อมพร้อมเลยไม่ต้องไปซื้อนะ
ตะมุตะมี
ถอดได้ด้วยนะทุกคนดีมาก
คะ ใช่ โอเค นี่และนี่นะคะก็เป็นน้องเปาโอเบบี้นะคะเวอร์ชันแบบ good night good นอนนอน
น่ารักมาก
good นอน good night นั่นเอง
กูไนท์
แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวแม่จะทิ้งพิกัดไปให้นะคะใต้คลิปนี้นะคะ ปักหมุดไปแล้ว เย้ น่ารักอ่ะ